หมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนแล้วก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะและคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านวันนี้เราพบกันในชั่วโมงที่สองในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะวันนี้ตรงกับวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะเด็กๆก็เรียนมาเข้าเดือนที่สอง นะคะแล้วเราก็เป็นไงคะลูก ใกล้จะสิ้นปีไม่ใช่ปีการศึกษานะ ใกล้จะสิ้นปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สัปดาห์หน้าสัปดาห์เดียวเราก็เป็นไงคะลูกเราก็ได้ เห็นว่า เปลี่ยนพศอีกแล้วเร็วไหมคะแต่ละปีเร็วไหมคะลูก เร็วมากเลยนักเรียนบอกว่าแป๊บๆเราอยู่ปสองนี่ อีกสองเดือนหลังจากมกรากุมภามีนาเด็กๆก็จะสอบสอบเสร็จแล้วเด็กๆก็จะหยุดอยู่บ้านแล้วก็เป็นไงคะมาเปิดเรียนอีกครั้งหนึ่งนักเรียนก็เลื่อนชั้นไปเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่คะ ปีที่สามแต่ถ้าเด็กๆไม่สนใจเรียน คุณครูก็จะให้ซ้ำชั้นประถม ศึกษาปีที่สองใครอยากจะซ้ำชั้นบ้าง มีไหมคะ ไม่มีเลยเมื่อไม่มีเลยก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะลูกตั้งใจทำกิจกรรมอย่าห่วงเล่น อากาศก็ยิ่งหนาวตัวเราก็ยิ่งเป็นไงคะขี้เกียจตื่นก็สายจริงไหมคะช่วงนี้บางคนก็ตื่นสายเพราะว่าอากาศหนาวนะคะนั้นคุณครูก็ฝากไว้ว่า ยิ่งเรามีความรับผิดชอบตัวเรามากเท่าไหร่เราก็จะเป็นเด็กที่น่ารักเป็นเด็กที่ ดูแลตนเองนะคะไม่ต้องให้ผู้ใหญ่มาควบคุมดูแลนี่ก็เป็นหน้าที่ของเด็กๆนะคะเราเรียนเรื่องตัวอย่างมามากมายแล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็จะเกิดประโยชน์มากทีเดียวนะคะวันนี้ก่อนเรียนคุณครูก็ดูแล้วอากาศก็ยิ่งหนาวนะคะถ้าเราได้เคลื่อนไหวประกอบเพลงเป็นการกายบริหารบ้างร่างกายเราจะได้อบอุ่นนะคะแล้วช่วงนี้มาโรงเรียนทุกวันต้อง นำเสื้อหนาวติดมาด้วยนะคะลูกแม้ว่าไม่ได้อยู่ห้องเรียนออกอากาศอยู่ปลายทางเราก็อากาศเย็นเพราะว่าลมพัดแรงมากนะคะเอาละค่ะทั้งหมดยืนขึ้นเดี๋ยวเราจะมา เคลื่อนไหวประกอบเพลงนะคะ เป็นการฝึกให้เด็กๆได้ ออกกำลังกายนะคะคลายหนาวไปด้วยปลายทางด้วยนะคะลูกอากาศยิ่งหนาวเราก็ยิ่งเป็นไงถ้าได้เคลื่อนไหวบ่อยๆร่างกายเราก็จะได้ มีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ อ้าวคุณครูเปิดผิด นะเปิดจังหวะให้เต้นก่อนนะ คลายหนาวก่อน
โผล่มาจากขอบฟ้า
เอาร้องไปด้วยค่ะลูก
เขามา ในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้ม
อ้าวเต้นไม่มีจังหวะให้เราหายหนาวด้วย
แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เขามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
วันนี้เด็กๆของคุณครูน่ารักมากนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำกิจกรรมอย่างเรียบร้อยกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สองอ่ะปรบมือให้ตัวเองสามครั้ง นะคะวันนี้จะให้คะแนนเป็นรางวัลก่อนนะกลุ่มที่หนึ่ง หนึ่งพันคะแนน กลุ่มที่สอง หนึ่งพันคะแนน โอ้เสียงดังดีจังเลยนะคะกลุ่มที่สามนักเรียนปลายทางทุกโรงเรียนนะคะ หนึ่งพัน คะแนนค่ะ นะคะวันนี้เราได้รางวัลคะแนน การปฏิบัติตนเป็นเด็กดีทุกๆคนแล้วนะคะเราก็มาทบทวนเนื้อหา ครั้งที่แล้วคุณครูให้เด็กๆเนี่ยได้ทำกิจกรรมนะคะเราเรียนในเรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ เด็กๆจะเห็นว่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนี่ยมีอยู่หลายอย่างยกตัวอย่างเช่นอ่ะใครตอบได้บ้าง อ่ะแผนที่นะคะ